ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเพื่อนๆหลายๆคนก็คงได้มีโอกาสไปนอนพักกันที่รีสอร์ทใช่ไหมครับได้พบเจอเหตุการณ์ที่ผิดปกติหรือว่าตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญกันบ้างหรือเปล่าถ้าไม่เจอก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับแต่ไม่ใช่กับเรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรีสอร์ทที่หนึ่งในแถบทางภาคเหนือครับ ส่วนเรื่องราวความน่ากลัวจะเป็นยังไงนั้นก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้กันสักหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณมิครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณมิได้เล่าให้ฟังว่า ในตอนนั้นตัวของคุณมิเองได้ทำงานรับราชการเป็นครูครับ แต่ในช่วงปีนั้นธุรกิจที่ค่อนข้างจะมาแรงมากๆคือธุรกิจเกี่ยวกับสบู่และเครื่องสำอาง คุณมีเองก็มีโอกาสได้เริ่มธุรกิจนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวของเธอเองได้รับเป็นดีลเลอร์รายย่อยเพื่อทำการตลาดให้กับสบู่ยี่ห้อหนึ่ง ในตอนที่เริ่มต้นธุรกิจทุกอย่างมันไปได้ดีมากๆครับ คุณมีก็ทำการตลาดในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครจนยอดเนี่ยโตในระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวเธอเองก็เลยตัดสินใจว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนเหนือก็เลยอยากจะทำการตลาดไปในพื้นที่แถบบ้านตัวเองบ้าง คุณมิก็เลยตัดสินใจคุยกับแฟนครับแล้วก็คุยกับครอบครัวว่าอยากจะขยายสาขาไปทางภาคเหนือดูบ้าง ซึ่งในตอนนั้นทุกคนก็เห็นด้วยนะครับและก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ หลังจากนั้นเธอก็เลยเดินทางกลับมาที่บ้านกลับมาเพื่อทำการตลาดตามที่ตัวเองตั้งใจ ในช่วงแรกๆของการเริ่มทำการตลาดที่ภาคเหนือนั้นการเดินทางในแต่ละจังหวัดคุณมีก็จะเดินทางไปพร้อมกับแฟนอยู่โดยตลอดครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ปรากฏว่าทางแฟนเองเนี่ยได้รับทุนให้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศครับ ทำให้หลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณมีก็จะเดินทางคนเดียวอยู่บ่อยๆ จนเดินทางมาถึงจังหวัดที่เกิดเรื่องนี่แหละครับแต่ในจังหวัดนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณมีเนี่ยเคยเดินทางมาแล้วรอบหนึ่ง แต่ในตอนนั้นเธอเองใช้วิธีการจองโรงแรมผ่านเว็บไซต์ครับ ซึ่งการนอนในครั้งนั้นก็เป็นไปอย่างปกติไม่ได้พบเจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวแต่อย่างใด แต่มาถึงรอบนี้ครับคุณมีก็มีความจำเป็นต้องเดินทางไปทำงานที่จังหวัดแห่งนี้เหมือนเช่นเดิมตัวเธอเองก็เริ่มเดินทางขับรถออกจากจังหวัดบ้านเกิดออกไปประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ โดยความที่เส้นทางระหว่างจังหวัดค่อนข้างจะคดเคี้ยวและมีทางโค้งเยอะแยะมากมาย ทำให้กว่าเดินทางจะไปถึงในตัวจังหวัดนั้นก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็น และกว่าจะส่งสบู่ส่งเครื่องสำอางให้กับทางลูกค้ากว่าจะเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างเวลาก็ล่วงเลยเข้าสู่ช่วงโพลเพล ซึ่งในตอนนั้นคุณมิเพิ่งนึกขึ้นมาได้ครับว่าตัวเธอเองยังไม่ได้จองโรงแรมเลย ในตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงครับก็เลยตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ลองกดค้นหาโรงแรมดู กล่าวว่าโรงแรมไหนที่อยู่ใกล้ตัวมากที่สุดก็จะเลือกโรงแรมแห่งนั้นแหละไม่ได้เรื่องมากอะไร ซึ่งในตอนนั้นคุณมีก็ได้มาหนึ่งโรงแรมครับ โรงแรมนี้อยู่ห่างออกไปไม่ไกลห่างแค่เพียงสิบนาทีเท่านั้น เมื่อได้พิกัดที่แน่นอนเธอก็ขับรถมุ่งตรงเข้าสู่โรงแรม ด้วยความที่ไม่ใช่คนพื้นที่นะครับและไม่เคยมาโรงแรมแห่งนี้มาก่อนเธอก็ค่อยๆขับรถอย่างช้าๆคอยสังเกตสองข้างทางรวมถึง จี พี เอส ไปด้วยอยู่โดยตลอด และพบว่าเส้นทางที่จะเดินทางไปที่โรงแรมแห่งนี้เป็นเส้นทางที่ต้องขับผ่านหมู่บ้านครับ สองข้างทางในตอนนี้ก็มีแต่บ้านคนที่ถูกปลูกเรียงรายเต็มไปหมด คุณมิขับมาได้ไม่นานก็มาถึงทางเข้าโรงแรมจุดที่ขับเข้าไปนั้นเป็นซุ้มทางเข้าลานจอดรถครับ ซึ่งเมื่อมองจากสายตาก็พบว่าในตอนนี้ลานจอดรถมีรถจอดอยู่เพียงแค่คันเดียว แต่เห็นเพียงแค่นั้นมันก็เพียงพอครับที่จะทำให้คุณมิรู้สึกสบายใจขึ้นมาได้ว่ารีสอร์ทแห่งนี้ก็น่าจะพอนอนได้อยู่เหมือนกัน เธอก็เลยไม่ได้คิดอะไรครับจอดรถเสร็จเรียบร้อยก็หยิบกระเป๋าที่ติดตัวมาเพียงใบเดียวหลังจากนั้นก็ลากกระเป๋าเข้าไปที่เคาน์เตอร์ แต่เมื่อไปถึงที่เคาน์เตอร์ทุกอย่างมันว่างเปล่าครับไม่มีพนักงานรออยู่ตรงนั้น คุณมิไม่รู้จะทำยังไงครับได้แต่ยืนรออยู่แบบนั้นสักพักหนึ่ง อยู่ดีๆก็มีคุณป้าคนหนึ่งเดินเข้ามา คุณป้าคนนั้นเมื่อมาถึงก็พูดขึ้นว่า มากี่คน คุณมิก็เลยบอกว่าตัวเองเนี่ยมาแค่คนเดียว คุณป้าพูดต่อว่ามัดจำหกร้อยค่าห้องหกร้อย บทสนทนานั้นมันค่อนข้างจะสั้นมากๆครับไม่มีการพูดคุยหรือว่าเต็มใจบริการสักเท่าไหร่ แต่คุณมิเองก็ไม่ได้อยากจะเรื่องมากอะไรนะครับก็ได้แต่หยิบเงินแล้วก็จ่ายไป หลังจากนั้นทางคุณป้าก็โยนกุญแจมาให้ดอกหนึ่ง และไม่ได้บอกทางหรือว่าบอกรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะครับโยนกุญแจให้เสร็จแล้วก็เดินกลับไปทางหลังบ้าน คุณมิได้แต่ยืนงงอยู่แบบนั้นครับแต่ก็พยายามไม่ได้คิดอะไร เมื่อหยิบกุญแจขึ้นมาดูก็พบว่าห้องพักที่ตัวเองได้ในคืนนี้คือห้องสองศูนย์หนึ่ง ซึ่งเมื่อดูจากสถานการณ์ในตอนนั้นคุณมิได้แต่เพียงคาดเดาว่าห้องพักของตัวเองเนี่ยน่าจะอยู่ที่ชั้นสอง เธอก็เลยเดินขึ้นบันไดไปครับ หลังจากที่เลี้ยวซ้ายก็ได้พบเข้ากับห้องพักห้องแรกแต่ที่ประตูหน้าห้องมีเลขติดไว้เพียงแค่สองเลขครับคือสองกับศูนย์ เหมือนว่าเลขหลักสุดท้ายมันจะหายไป ด้วยความไม่แน่ใจคุณมีก็เลยตัดสินใจเดินต่อไปตามทางครับและพบว่าห้องถัดไปคือห้องสองศู ศูนย์หนึ่งศูนย์ เมื่อเห็นแบบนั้นทำให้เธอคิดได้ทันทีครับว่าห้องพักของเธอน่าจะอยู่ที่ห้องแรกนั่นแหละ เธอก็เลยเดินกลับมาหลังจากนั้นก็ลองไขประตูเปิดเข้าไปครับก็เปิดได้จริงๆครับและเมื่อเปิดไฟก็พบว่าลักษณะทั่วไปของห้องพักห้องนี้ก็เหมือนกับห้องพักห้องอื่นๆตามโรงแรมที่เราเคยพักกันตามปกติครับ ทางด้านขวามือเป็นส่วนของห้องน้ำซ้ายมือเป็นตู้เสื้อผ้าแบบเก่าที่ด้านบนโล่งๆนะครับสามารถนำของขึ้นไปเทิร์นเก็บไว้ได้ ถัดไปด้านในก็จะเป็นโต๊ะที่มีตู้เย็นอยู่ด้านล่าง มีชั้นวางทีวีมีโต๊ะเครื่องแป้ง ด้านในทางขวามือก็จะเป็นเตียงขนาดหกฟุตครับ ที่หัวเตียงก็จะมีรูปทางเหนือเนี่ยติดไว้ตามฝาผนังให้อารมณ์ความรู้สึกแบบทางเหนือ ที่ด้านในสุดของห้องก็จะเป็นประตูที่สามารถเดินออกไประเบียงหลังห้องได้ ส่วนวิวด้านหลังก็จะเป็นป่าครับแล้วก็มีบ้านคนตั้งอยู่ไกลๆในตอนที่เข้าไปถึงในห้องคุณมีก็ได้ทำการสำรวจภาพรวมของห้องนะครับก็เดินดูนั่นดูนี่เช็คนั่นเช็คนี่ไปเรื่อยเปื่อย จนโทรศัพท์มือถือของเธอดังขึ้นครับพบว่าเป็นคุณพ่อโทรมา คุณพ่อเนี่ยโทรมาบอกว่าตอนนี้มันเย็นมากแล้วนะให้รีบออกไปหาอะไรกินเสร็จแล้วก็รีบกลับเข้ามาผู้หญิงคนเดียวเดินทางมันอันตราย คุณมีก็ได้ทำตามนะครับก็รีบเก็บข้าวของแล้วก็เดินทางออกจากโรงแรมไปหาอะไรกิน ออกไปได้ไม่นานก็กลับเข้ามาครับ หลังจากที่ทำโน่นทำนี่ทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยก็ได้ทำการโทรคุยกับลูกค้า ในช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งครับก็พูดคุยโทรศัพท์กันไปเรื่อยเปื่อย โดยคุณมีเนี่ยนอนคว่ำอยู่บนเตียงนะครับหันหัวไปทางหัวเตียงหันเท้าไปทางทีวี นอนคุยอยู่แบบนั้นได้สักพักอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้น ตึงตึงตึง ในตอนนั้นคุณมีก็เงียบนะครับพยายามฟังว่าเสียงนั้นมันดังมาจากไหน แต่ด้วยความที่ตัวเองจำได้ว่ามีรถจอดอยู่ในลานจอดรถแล้วคันหนึ่งเสียงมันอาจจะดังมาจากห้องของลูกค้าคนนั้นหรือเปล่า ตัวเธอเองก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายครับก็เลยตัดสินใจคุยกับลูกค้าต่อ แต่คุยต่อไปได้ไม่นานอยู่ดีๆเสียงเสียงนั้นก็ดังกลับขึ้นมาอีกครั้ง แต่รอบนี้เสียงมันต่างออกไปครับเสียงมันแน่นและดังมากขึ้น ตึงตึงตึง คุณมีก็ยังไม่สนใจนะครับยังพูดคุยโฟกัสกับเรื่องงานอยู่ จนพอถึงครั้งที่สามซึ่งในตอนนั้นเธอจำได้แม่นเลยครับว่าเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนพอดี เสียงเสียงเดิมก็ได้ดังกลับขึ้นมาอีกครั้ง ตึงตึงตึง ในรอบนี้คุณมิหยุดการสนทนาไว้แล้วก็ถามกับน้องที่อยู่ปลายสายว่าได้ยินเหมือนที่เธอได้ยินหรือเปล่า ทางน้องเขาก็ยืนยันกลับมานะครับว่าเขาเองก็ได้ยินเหมือนกัน คุณมิก็เลยบอกกับน้องเขาไปว่าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะขอไปดูหน่อยว่ามันคือเสียงอะไร หลังจากนั้นเธอก็พลิกตัวครับเพื่อที่จะลุกขึ้นจากเตียง แต่ในจังหวะนั้นเองเธอก็ต้องตกใจอย่างสุดขีดเพราะว่าสายตาในตอนนี้เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับผมเผ้ากระเซาะกระเซิงเสื้อผ้ามอมแมมหน้าดำปี ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่บนตู้เสื้อผ้าครับแล้วก็ใช้ส้นเท้าของเธอกระแทกเข้าที่ฝาของประตูตู้ ตึง ตึงตึง ผู้หญิงคนนั้นก้มหน้าลงมองจ้องมาที่คุณมิที่กำลังนอนอยู่บนเตียง เมื่อเห็นแบบนั้นทำให้คุณมิเธอสติแตกทันทีครับรีบลุกขึ้นคว้ากระเป๋าคว้ากระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือหลังจากนั้นก็ส่งเสียงกรี๊ดดังลั่นแล้วก็วิ่งฝ่าผู้หญิงคนนั้นออกมาจากห้องทันที แต่ที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นคือหลังจากที่เธอออกมาจากห้องตรงที่ทางเดินนะครับตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ ทางเดินที่เคยดูสะอาดในตอนนี้กลับเต็มไปด้วยขยะเต็มไปด้วยฝุ่นและเศษใบไม้เต็มทางเดินไปหมดเลยครับ คุณมิที่ยังอยู่ในอาการตกใจไม่ได้สนใจอะไรมากมายครับรีบวิ่งลงไปที่ชั้นล่างตั้งใจจะไปถึงรถให้เร็วที่สุด ซึ่งที่ด้านล่างก็เช่นเดียวกันครับที่บริเวณเคาน์เตอร์ก็ดูสกปรกและดูเหมือนไม่มีใครใช้งานมานานมากแล้ว คุณมิวิ่งฝ่าความมืดออกไปจนไปถึงรถของตัวเองที่จอดอยู่ในลานเพียงแค่คันเดียว เธอโยนทุกอย่างเข้าไปในรถสตาร์ทแล้วก็รีบขับออกมา ซึ่งในตอนนั้นประตูทางออกก็ถูกปิดไว้ฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ไม่เหมือนกับตอนที่เธอเพิ่งออกไปกินข้าวมาเมื่อกี้เลยแม้แต่นิดเดียว ในใจตอนนั้นเธอรู้สึกกลัวมากครับไม่รู้เลยว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นกับตัวเธอเอง แต่เธอก็ยังพยายามประคองสติขับรถต่อไปเรื่อยๆครับจนไปเจอเข้ากับปั๊มน้ำมันปั๊มหนึ่ง เธอก็ตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าไปแล้วก็ใช้เวลาตั้งสติอยู่ในปั๊มนั้นอยู่พักใหญ่ๆหลังจากนั้นเธอก็เลยตัดสินใจครับที่จะขับรถกลับไปยังบ้านของเธอ โดยระหว่างที่ขับกลับนั้นก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เพราะไม่ว่าเธอขับรถสวนกับรถคันไหนก็ตาม รถที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็จะทำการบีบแตรแล้วก็กระพริบไฟสูงให้เธออยู่ทุกคัน ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่ ทุกคันจะทำแบบนี้หมดราวกับว่าเธอเนี่ยลืมอะไรไว้บางอย่างไว้บนหลังคา เป็นแบบนี้อยู่ราวๆร่วมชั่วโมงเลยครับ จนเธอขับรถไปถึงจังหวัดบ้านเกิดของเธอจนได้ ซึ่งตอนที่ไปถึงก็เป็นเวลาช่วงเช้ามืดพอดี เธอก็เลยตัดสินใจจอดรถที่ด้านในตลาดครับเพื่อตั้งใจจะใส่บาตรสักหน่อยเผื่อว่าจิตใจจะได้ดีขึ้นบ้าง ซึ่งพอเดินเข้าไปก็ได้พบเข้ากับร้านน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋นะครับ เธอก็เลยบอกกับแม่ค้าว่าตั้งใจจะขอซื้อสองชุดเพื่อนำไปใส่บาตร หลังจากที่จ่ายเงินเสร็จสรรพอยู่ดีๆแม่ค้าก็มองไปที่ด้านหลังของเธอแล้วก็พูดขึ้นว่า แล้วเพื่อนล่ะข้างหลังอ่ะไม่เอาด้วยเหรอ คำถามนี้ทำให้คุณมีเนี่ยรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะเมื่อเธอหันไปดูที่ด้านหลังแล้วเธอก็ไม่เจอใคร และตัวเธอเองก็มาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ทำให้ในตอนนั้นคุณมีรู้สึกกลัวและต้องใส่บาตรทั้งน้ำตาเลยครับ หลังจากที่รับพรพระเสร็จเรียบร้อยตัวเธอเองก็รีบขับรถกลับไปที่บ้านและมีโอกาสได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณพ่อคุณแม่ฟังซึ่งท่านทั้งสองก็ได้พาคุณมิไปรดน้ำมนต์ที่วัดนะครับ เหตุการณ์นี้ทำให้คุณมิต้องล้มป่วยเป็นไข้อยู่สามวันเต็มๆแต่จนถึงณวันนี้ตัวเธอเองก็ยังไม่ได้คำตอบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอในคืนนั้นมันคืออะไรกันแน่ ข้าวของต่างๆที่ถูกทิ้งไว้ในห้องนั้นบางส่วนก็ไม่เคยได้กลับไปเก็บอีกเลย แต่เพื่อนๆที่อาศัยอยู่ในจังหวัดนั้นก็ได้บอกกับคุณมิมาเพียงว่าที่รีสอร์ทแห่งนั้นได้ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้นานมากแล้วไม่เคยได้เปิดให้บริการ ซึ่งเพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณมิเนี่ยเข้าไปนอนที่นั่นได้ยังไง แต่ประสบการณ์ในครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งที่คุณมิต้องลืมไม่ลงไปทั้งชีวิตและนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกและก็ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างกับเรื่องนี้สนุกกันหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้ยังไงช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ